สวัสดีแฟนเพจ Ichiอิจิทุกท่านและผู้ชมที่เข้ามารับชมคลิปทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปเปิดกาชาประจำสัปดาห์นะครับ รอบสุดท้ายนะครับ ก็คือรอบที่สี่นั่นเอง เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้ตัวละครอะไรบ้างนะครับ สำหรับกาชาเป็นสัปดาห์นะครับ ก็คืออยู่ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดใครไม่ได้เปิดนะครับ ผ่านไปแล้วก็คือหมดเลยนะครับ ดังนั้นทุกคนอย่าลืมเปิดกันนะครับ ก่อนวันที่ ยี่สิบเอ็ด เวลาบ่ายโมงห้าสิบเก้านาที ตัวละครก็อย่างที่คลิปเก่าๆได้บอกไปนะครับ ว่ามีตัวอะไรบ้าง step สุดท้ายนะครับ ก็คือ step สี่ของเรา มาลุ้นกันนะครับว่าจะออกโกอาร์ตหรือตัวละครใหม่ตามที่เราคาดหวังหรือไม่ ไปครับ
で、結局何匹殺しゃいいんだっけか。
อุ้ย ทุกคน มาแล้ว ยามี่สังเวียน อันนี้ก็ต้องการนะครับ คือตัวเนี้ยเก่งสังเวียนมากตรงที่ว่ามันมีตายเกิดสองรอบแล้วก็ถึกมากนะครับ เป็นตัวป่วนสังเวียนได้ดีมาก บอกแล้วทุกคนถ้าเกิดเราเล่นไปเรื่อยครับ สุดท้ายตัวที่ต้องการมันจะมาหาเราเอง
アランカルクイーン。
ถ้าเราแบบไม่ท้อไปก่อนหรือว่ารีไอดีก่อนนะ
反
พึงพอใจมากทุกคน step สุดท้ายนะครับ step สี่ของเราได้ยามี่สังเวียนนะครับ ก็คือเป็นตัวละครใหม่ก็จะได้เอาเพชรด้วย แล้วก็เอาไปลงสังเวียนด้วยนะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเปิดกาชา step สุดท้ายนะครับ ของกาชาเป็นสัปดาห์ ก็ขอให้ทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ แล้วก็ไปเปิดกาชาประจำสัปดาห์นะครับ ดวงดีนะครับ ได้ตัวละครที่ต้องการ สุดท้ายนี้นะครับ ก็ขอฝากทุกคนนะครับ กดไลค์แล้วก็ติดตามเพจ Ichiอิจิทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วย ตอนนี้ก็คือเพจครบรอบ สาม ปีแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับ